สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปดวงความรักสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กัน สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดในตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าชีวิตของคุณดีมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะคะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน หรือว่าความรัก ทุกอย่างมันดู smooth แล้วก็ดูเป็นไปแบบง่ายอะ่ะ ไม่มีอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องใช้ความพยายามหนักกว่าคนอื่นนะคะ ในเรื่องของความรักเอง ในตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าตัวของคุณกำลังจะมีคนเข้ามานะคะ แล้วมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน แต่จะมีหนึ่งในนั้นที่เรารู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่กับคุณได้นะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาคนนี้เนี่ย คนที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณมากๆ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างตรงตามสเปคของคุณเลยนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีความเป็นผู้นำมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มองการไกลนะคะ เป็นคนชอบวางแผน มีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้เลยนะ ชอบที่จะทำการเรียนรู้ ชอบที่จะมีการแบบทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วเป็นคนขยันมากๆ ตั้งใจทำมาหากิน เลยทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันมีความสุขสบายในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ใช่คนที่เดือดร้อนทางด้านการเงินเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ ใจเย็นพอสมควร เป็นคนที่เหมือนเวลาถ้าสมมติว่าได้ไปอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย คนคนนี้เขาจะค่อยๆแบบ take it slowly อ่ะ คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เขาจะไม่รีบในความสัมพันธ์ เพราะเขารู้สึกว่าการที่จะเรียนรู้ใครสักคนเนี่ย มันต้องมีการเรียนรู้กันในระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้เวลานานมากๆในการศึกษานิสัยที่แท้จริงของแต่ละฝ่ายนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาสามารถเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษ สิงห์ ธนู ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมถุน ตุล แล้วก็กุม หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษก็ได้นะคะ การเจอกันระหว่างคุณสองคนเนี่ยสามารถเจอกันได้ผ่านจากในเรื่องของการงานก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนก็ได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยพอได้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว เรารู้สึกว่าเขาจะนำพาความโชคดีมาให้ แล้วก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิม เขาจะเข้ามาเป็นเหมือนที่ปรึกษา เป็นคนที่คุณสามารถคุยด้วยได้ คนที่คุณรู้สึก สบายใจในการคุยด้วยอะ แล้วเขาทำให้คุณโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ เวลาที่คุณได้คลุกคลีอยู่กับเขาอะ คุณได้เรียนรู้แนวคิดในการใช้ชีวิตของเขา แล้วคุณจะมีการเปลี่ยนตัวเองอะ เป็นการค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง ทำให้คนหลายๆคน คนรอบข้างของคุณเขาเองก็ออกปากได้เลยนะว่า เอ๊ะ ตั้งแต่คุณได้เจอกับคนคนนี้ เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ เป็นคนที่แบบโอเคกว่าเดิม มองการไกล รู้ว่าตัวเองมีเป้าหมายอะไรนะคะ หรือบางคนคือแบบในเรื่องการเงินการวางแผนการเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ เพราะว่าได้คำปรึกษาจากคนคนนี้นะคะ เออเดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Creation ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่จะได้มีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับคุณนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความหวังมากๆ เพราะว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมี potential และคุณมองเห็นจริงๆว่าความสัมพันธ์ถ้าไปต่อข้างหน้าได้มันจะดีมากๆสำหรับคุณ Heart to Heart Conversations คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่คุณสามารถคุยด้วยในทุกๆเรื่องได้นะคะ เป็นคนที่เปิดใจมากๆ แล้วก็รับฟังในเหตุผลของคุณ ไม่ว่าเขาจะเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่ว่าคนคนนี้เขาจะมีการเปิดใจยอมรับฟังคุณ Give your relationship a chance แล้วก็ make the effort เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้จะยอมทำให้คุณนะคะ เปลี่ยนตัวเองนะ คุณจะรู้สึกว่าอยากที่จะพยายาม push ตัวเอง อยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ ในอดีตอะตัวของคุณนะอาจจะเป็นคนที่ไม่ยอมทำอะไรเลยเพื่อความสัมพันธ์มาก่อน แต่ว่าพอได้มาเจอกับคนคนนี้เขาทำให้คุณเปลี่ยนความคิดนะคะ ทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อยากจะสร้างครอบครัวเริ่มมีการคิดถึงเรื่องของความมั่นคงในอนาคตมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยในช่วงนี้เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความอบอุ่นใจ มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ ตัวของคุณเนี่ย ตอนนี้เรารู้สึกว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่ในสมอง อยู่ในความคิดของคุณ แล้วทำให้คุณแอบรู้สึกไขว้เขว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ จะปรึกษาใครดี แล้วพอได้มาคุยกับตัวคนคุยของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันโล่งใจอะรู้สึกดีรู้สึกสบายใจมากๆ เพราะว่าตัวคนคุยของคุณ เขาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ดีมากๆ เขาคอยไกด์คุณแล้วก็คอยมีการพาคุณเนี่ยคิดไปในทิศทางที่เขาคิดว่า เออ มันไม่ใช่การบอกกล่าวนะ ว่าคุณต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่มันเป็นการที่เขาพยายามบอกคุณทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของแต่ละ choice นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความโตเป็นผู้ใหญ่กว่าตัวมากกว่าคุณนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่เก่งมากๆในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของความคิด การสร้างเป้าหมายนะคะ เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะบอกทางคุณได้นะว่าเอออะไรคือคำแนะนำที่เขาคิดว่าน่าจะดีที่สุด แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาช่วยเหลือหรือว่าช่วยไกด์คุณเนี่ย มันทำให้ตัวของคุณเองก็มีการเติบโตมากขึ้น มันเป็นการคบกันแล้วทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจ เป็นการคบกันแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าดีจังเลยอะที่ได้มีคนคนนี้อยู่ข้างๆเรา เขาไม่ได้เป็นแค่คนคุยที่ดี แต่เขาเป็นเหมือน mentor ให้เรานะคะ เป็นคนที่คอยสอนหรือว่าเป็นคนที่คอยตักเตือนดูแล ถ้าผิดก็ว่าผิด ถ้าถูกก็ว่าถูก แต่ว่าเขาอะไม่เคยคิดจะทิ้งคุณหรือว่าไม่เคยทำให้คุณรู้สึกว่าต่อให้คุณทำผิดอย่างเงี้ย แล้วเขาจะทิ้งคุณ คือคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่อาจจะดูดุนะ แต่ว่าก็ดุไปอย่างนั้นนะแต่ถามว่ายังอยู่ช่วยเหลือไหม เขาก็ยังอยู่ช่วยเหลือคอยดูแลคุณอยู่นะคะ คนคนนี้คือเหมือนปากร้ายแต่ใจดี ไม่เคยคิดหรอกว่าจะทำร้ายคุณหรือว่ามีการแบบมี intention ที่ไม่ดีกับคุณนะคะ ตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาสามารถเป็นชาวธาตุลมได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวลัคนาราศีเมษก็ได้ เรามองว่าตัวคนคุยของคุณเขารู้สึกว่าคุณนะเป็น potential ที่ดีนะคะ เป็น potential ที่สามารถสานต่อในอนาคตแบบมั่นคงได้ กลายไปเป็นคนรักกัน กลายไปเป็นคู่ในอนาคตได้ แล้วเขารู้สึกว่าการที่เขาจะช่วยเหลือคุณเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เขารู้สึก แฮปปี้ รู้สึกแบบ อยากที่จะช่วย อยากที่จะทำจริงๆ ไม่ได้เป็นการรบกวน หรือว่าไม่ได้เป็นการแบบ ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไป take advantage นะคะ เขารู้สึกแฮปปี้มากๆกับการที่ได้คอยช่วยเหลือ คอยฟังความคิดของคุณ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาเรื่องของคุณ เอาปัญหาของคุณไปเล่าอ่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องปัญหานะที่เขาจะได้ยินจากคุณ แต่เขาอ่ะจะได้เห็นวิธีการคิด attitude นะคะ หรือว่า mindset ของคุณด้วยว่าคุณมองโลกในแต่ละเรื่องอ่ะเป็นยังไงบ้าง มันเหมือนเขาได้ทำความรู้จักคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านปัญหา ผ่านหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณเล่าให้เขาฟัง แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะสนิทกับคุณมากขึ้น รู้สึกอินกับคุณมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ understanding ยิ่งคบกันไปนานๆ ยิ่งใช้เวลาด้วยกันไปนานๆ คนคนนี้เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาเข้าใจคุณมากขึ้น เมื่อก่อนตอนที่เจอกันใหม่ๆ เขาไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมบางทีคุณถึงต้องมี reaction แบบนั้นแบบที่คุณทำ แต่ว่าพอได้ทำความรู้จักคุณจริงๆแล้วอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่มีพิษมีภัยอะไรกับใคร บางทีคุณอาจจะมีการแสดง reaction ที่มากเกินไป แต่ว่ามันก็เป็นเพราะว่ามันเป็น personality เป็นนิสัยของคุณ ไม่ได้มาจากความคิดร้าย หรือว่าไม่ได้มาจากความคิดจิตใจไม่ดีอะนะคะ Getting to know each other ก็อย่างที่เราบอกเนาะว่าเขาเนี่ยชอบมากๆเลยที่จะได้ทำความรู้จักกับคุณนะคะ ทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ ค่อยค่อยเป็นค่อยๆไปแบบนี้มันทำให้เขารู้สึกแฮปปี้มากๆกับการที่มีคุณอยู่ในชีวิต มันเป็นเหมือนน้ำนิ่ง เอ่อ น้ำซึมอะ ค่อยๆซึมเข้าไปนะคะ Wedding คนคนนี้เขาเริ่มมีความคิดถึงในเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัวแล้วนะคะ พอได้ทำความรู้จักคุณไปสักระยะหนึ่ง เขารู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าสบายใจอะ ถ้า ถ้าสมมติจะคิดถึงเรื่องของการสร้างอนาคต เขาก็มองเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นแคนดิเดตที่ดีที่สุดของเขาอะนะคะ ในการที่จะไปต่อด้วยกัน Love yourself first นะคะ ไพ่เข้ามาบอกนะ บอกว่าขอให้คุณเนี่ยรักตัวเองให้มากๆ การรักตัวเองนะคะของคุณมันจะทำให้คนที่คุณคุยได้อยู่เนี่ยเขารู้สึก respect เขารู้สึกเคารพคุณนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณมีค่า อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับเดือนมิถุนายน เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้เน้นหนักมากๆเลยนะคะ ไปในเรื่องของการแพลนอนาคต การสร้างอนาคต สิ่งที่เราต้องการนะคะ เป้าหมายของการที่เป็นคู่กัน แล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าตัวคนรักของคุณเขาจะทำหน้าที่ leadership นะคะ เป็นผู้นำในครอบครัว ผู้นำในความสัมพันธ์ที่ดี ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าชีวิตมันมีความสับสน หรือว่ามีหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถเลือกได้ คนรักของคุณเขาจะเป็นผู้นำทางให้คุณนะคะ เอ่อ ตัวคนรักของคุณเนี่ยเรามองว่าตัวเขาอะถามว่าเขาพร้อมไหมกับการเป็น leader เรารู้สึกว่าไม่มีใครพร้อม แต่เขารู้สึกว่าเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเนี่ย ยังมีการหลงทาง เขาก็เลยต้องทำตัวให้เข้มแข็งเพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจได้ว่าคุณเนี่ยไม่ได้เดินอยู่แบบโดดเดี่ยว อย่างน้อยยังมีเขาที่คอยนำทางคุณนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ระหว่างคุณกับเขาหล่อหลอมให้ตัวคนรักของคุณเนี่ยมีความโตขึ้น เขาต้องคิดอะไรเผื่ออนาคตมากขึ้น เพราะมีคุณอยู่ข้างหลัง คนคนนี้เนี่ยเคยเปลี่ยนนิสัยแล้วนะ คือเมื่อก่อนน่ะเรารู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คิดถึงอนาคตมากขนาดนั้น หรือว่าเวลาทำอะไรอ่ะเขามีความตามใจตัวเองมากๆ มีความเอาแต่ใจ แต่ว่าพอคบกับคุณไปนานๆน่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันหล่อหลอมทำให้เขาต้องเปลี่ยนตัวเอง เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวเองอ่ะ คุณสองคนไม่น่าจะไปกันต่อได้นะคะ เขาต้องหันมาเป็นคนที่แบบมองอนาคต มองว่าเออในอีกหนึ่งปีในอีกห้าปีอะไรจะเกิดขึ้น แล้วก็ต้องมีความทะเยอทะยานในเรื่องของอาชีพการงานของเขามากขึ้นด้วยเหมือนกัน เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะทำตัวลอยชาย หรือว่าทำตัวเป็นคนที่อยากที่จะอยู่ตำแหน่งเดียวไปตลอดชีวิตได้อะ เขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามผลักตัวเอง ต้องพยายามที่จะมีเป้าหมายว่า โอเค ในอีกปีนึงข้างหน้าต้องได้ตำแหน่งหัวหน้าละ อะไรอย่างเงี้ย คือเขารู้สึกว่าการที่มีคุณอยู่ในชีวิตมันทำให้ชีวิตของเขาเดินหน้าต่อไปมากขึ้น ทำให้เขารู้สึกถึงความมั่นคงมากขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการขยับขยายที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันมีความมั่นคงมากๆนะคะ ตัวคนรักของคุณ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุลมได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม ชาวลัคนาราศีธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษได้ ในตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าตัวคนรักของคุณนะ เขากำลังมีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่ บางคนออกแนวเป็นในเรื่องของการเงิน เช่นเงินเก็บแบบ ถ้าสมมติคิดจะเกษียณ เราต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ เริ่มมีการลงทุนมากขึ้น หรือว่าบางคนเนี่ยออกแนวเหมือนเขาอยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เริ่มมีการวางแผน เริ่มมีการมาคุยกับคุณแล้ว เออ เขาอยากที่จะทำอันนี้นะ แล้วเขาคิดว่าต้องใช้เงินเท่านี้นะ แล้วอนาคตของคุณคืออะไร คุณมีเป้าหมายอะไรไหม คือมันจะเริ่มมีการคุยกัน แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ความสัมพันธ์มันเริ่มมั่นคงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันจริงจังมากๆ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้กับสิ่งที่เป็นอยู่ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้รวยแบบล้นฟ้า แต่ทุกวันเนี้ยมันคือคำว่าพอมีพอใช้ไม่เดือดร้อน แล้วมันเป็นความสุขที่ simple ที่แบบสบายใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Devotion ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการ devote กันมากๆ คือการที่เราสองคนต่างฝ่ายต่างก็อุทิศตัวเองมากๆให้กับความรัก เราทุ่มเทมากๆให้กับความรัก เพราะความรักครั้งเนี้ยมันคือความรักที่เราจริงจังที่สุด ความรักที่เราอยากให้มันยืนยาวไปตลอดนะคะ It is safe for you to love ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย โดยที่ไม่ต้องตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เราต้องมานั่งจับผิดคนรักไหม หรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตอีกหรือเปล่า คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคิดอะไรแบบนั้นเลย ถ้าคนรักเงียบไป เรารู้ละ อ๋อ เงียบไปเพราะโฟกัสเรื่องของการงาน คือมันจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ มันไม่ได้มี red flag มันไม่ได้มีสัญญาณเตือนอะไรที่น่ากลัวเลยในความสัมพันธ์ตรงนี้ Romantic feelings นะคะ ตัวคนรักของคุณมีความชัดเจนมากๆถึงการแสดงออกถึงความรักของเขา มีความรักที่มีให้กับคุณตลอด บางคนเนี่ยคือบอกรักกันเช้ากลางวันเย็นเลยอะ Keep an open mind นะคะ ความรักของคุณระหว่างคนรักกับคุณนะ มันเป็นความรักที่ ไม่ได้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า ได้ดั่งใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไปทำมากลับเป็นคนที่เข้าด้วยกันดีที่สุด เป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับเดือนมิถุนายน การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Bobbi's Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ